ครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีช่วงเย็นๆตอน4 โมงกว่า ครับผม ตอนนี้อยู่บริเวณหน้าบิ๊กซี ครับสวัสดีวันหวยออกวันที่1คงจะปังๆเฮงๆรวยๆกันหลายคนนะครับ ครับผม ช่วงนี้ก็ ยังไม่ถึงกับ ค่ำ กับเย็นเพราะเพิ่งจะ4 โมงกว่า แดดยังเปรี้ยงอยู่เลยครับทุกคน แดดเปรี้ยงอยู่เลย ครับ ดูสิครับ แต่ว่าจะไป ธุระซะหน่อย ก็เลยเดินชิวๆถ่ายบรรยากาศรามคำแหง ถนนรามคำแหงหน้ามอรามให้ได้ชมกัน ช่วง4 โมงกว่า ครับผม โอ้โหนกพิราบไปสิครับ ขออะไรให้กินนะขนมปัง โอ้ลงมากินเฉยเลย คนมากนก อย่างนี้อยู่ร่วมกับคนเรา เขาจะคุ้นถ้าเราไม่ไปทำอะไรเขา ครับผม เสียงวออีกแล้วติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าเนาะไม่ใช่ผิด กฎชุมชนหรือเปล่า เสียงวอดังเนี่ย ครับให้เพื่อนได้ชมกัน คนก็เยอะอยู่ คนก็เดินกันเยอะ ครับ ตะวันสิ้นเดือนเนาะ ครับผม เพื่อนได้ชมกันเดินเรื่อยๆชิวๆไปนะครับ ครับผมไม่รีบร้อน เดินไวหรือร้อน ก็จะเข้าหน้าร้อนแล้วเดี๋ยวนี้ ประเทศไทยเริ่มเข้าสู่หน้าร้อนแล้ว ครับผม ไปเพื่อนได้ชมกันไป ครับไปดูได้ชมกันไปครับทุกคน ก็ยังมีคนเดินมาก ครับ ก็ตอนนี้ก็ยังไม่เลิกงานกัน ครับผม เดี๋ยวจะถ่ายให้ได้เวลาสัก3 นาที 3 นาทีก็โอครับโอเค ไม่เอาเยอะมาก ครับผม <coughs> ของเขาก็มีขาย ทุกอย่างมีให้เลือกทุกสิ่ง ครับ เสื้อผ้าของชงของใช้ อะไรประมาณนี้ ครับ มีพงมีผัก อะไรประมาณนี้ ครับผมให้ได้เลือกชมกัน โอเคครับทุกคน ผมจบคลิป นี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ